โอ้โห ช่ำๆ โอ้โห enjoy อะไรขนาดนั้นนะ
ตานา
เฮ้ยชอบร้านนี้อ่ะ
ชอบเหมือนกันจ้ะ คือก่อนที่จะสั่ง LINE MAN ได้ก็คือ ต้องไปต่อแถวหน้าร้านนะ เพื่อที่จะเป็นตักแรก แต่เดี๋ยวนี้คือเราเลือกตักเองได้เลย เพราะฉะนั้นก็คือสานฝันเวอร์เหมือนเจ้าของร้านปะ อันนี้ไซส์ S แต่ก็ใหญ่แล้วนะ รับกี่ตักดีคะคุณลูกค้า
เออช่วงนี้ลดน้ำหนักอ่ะไม่ไม่ต้องเยอะเลย
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะไปไหมคะ
โอ้โห
ทานโทษนะคะ คุณลูกค้านะ
<laughs> นิสัย
ล้อเล่นใครจะไปใจร้ายไม้ไส้ละกรรมนี่ค่ะ คุณลูกค้าเหมือนร้านปะอืมบราวนี่
เฮ้ยชิ้นใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่มาก อย่าเรียกว่าใหญ่ คือมันมีมากกว่าใหญ่ มากกว่ามหึมา มากกว่าเมกะปะ
อืม
คือมันเป็นบราวนี่ที่ถูกต้องความแบบกินเข้าไปแล้วมันแบบเนี้ย
หน้ามันดูกรอบเนาะ
อืม อันนี้ไม่ใช่คนธรรมดานะ คือหน้าฉันอะก็ไม่ได้เล็กเข้าใจปะแต่แบบคนดูเนย อืมถ้าคนแล้วดีมาก อืม
บ่นเยอะแต่หมดนะ
อ๋อ เห็นด้วยเหรอเนี่ย